ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้เนี่ยจะขอพูดถึง คนที่เคยออกตัวว่าเป็นประธานหมู่บ้านเสื้อแดง อานนท์แสนน่านหรือที่พวกเรารู้จักฉายาว่า ตือโป๊ยก่าย ตือโป๊ยก่ายเนี่ยเขาประกาศเขาใช้คำนี้เลย ประกาศนำทัพ ทัพพีเปล่า ประกาศนำทัพหมู่บ้านเสื้อแดงหกภูมิภาคต่อต้านม็อบล้มเจ้าเขาใช้คำนี้เลยว่าต่อต้านม็อบล้มเจ้า โดยตือโป๊ยก่ายเนี่ยเขาได้บอกว่าหลังจากที่พวกเราชาวอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงทั่วทั้งประเทศไทย ได้ประกาศเจตนารมณ์ต่อหน้าพระพักตร์ ในหลวงรัชกาลที่สิบว่า ข้าพระพุทธเจ้า มึงเป็นพระพุทธเจ้าตอนไหน นิดนึงนิดนึง ข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงรักษาพระองค์จะขออยู่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เพราะว่า พวกเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ที่ดูแลพระสงฆ์นิกรไทยมาตลอด ถ้าไม่มีพระองค์ท่าน พวกเราก็ไม่มีแผ่นดินไทยได้อยู่จนถึงทุกวันนี้ แม่กูซื้อที่เองไม่ใช่หรอ แต่พวกที่จะก่อม็อบบุกสำนักพระราชวังทั้งหลายไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณยังเป็นพวกเนรคุณแผ่นดิน แม้แต่บรรพบุรุษของพวกเราตั้งแต่โบราณนานมา ต้องเสียเลือดเสียเนื้อไปเท่าไหร่กว่าจะได้มีแผ่นดินไทยมาทุกวันนี้พวกเราชาวหมู่บ้านเสื้อแดงรักษาพระองค์จะไม่ทนอีกต่อไป ถ้าหากมีการบุกสำนักพระราชวังจริงพวกเราทั้งหกภูมิภาคที่เป็นอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงจะออกมาปกป้องสถาบันจะต่อต้านพวกล้มเจ้าอย่างถึงที่สุด ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของพวกเรา แล้วกูจะตะเบงเสียงทำไมเนี่ย ในสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด พระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่สิบพระองค์ท่านก็ออกมาช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรไทยอย่างต่อเนื่องทั้งทุนทรัพย์ทั้งทรัพย์สินและทุนทรัพย์ของพระองค์เอง เพื่อให้พระสงฆ์นิกรไทยปลอดภัยจากการระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ปลอดภัยที่ไหนติดเชื้อไป สองหมื่น กว่า ติดเชื้อไปสองหมื่นกว่าแล้วตายไปเท่าไหร่แล้วห้าพันกว่าแล้วปลอดภัยที่ไหนอานนท์ ดูก่อนอานนท์ถ้ามึงจะเลียเนี่ยให้มึงดูความเป็นจริงมั่งไม่ใช่สักว่าแต่เลียไอ้ส้นตีนเดี๋ยวกูก็ กราบเรียนแม่งเลย พวกที่จะออกมาก่อม็อบทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งต้องซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ อีกทีนะคุณนะ พวกที่จะออกมาก่อม็อบทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งต้องซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณไม่ใช่ออกมาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเช่นทุกวันนี้ตอนนี้พวกเราได้ส่งสัญญาณไปทั่วภูมิภาคแล้วจะออกมาปกป้องและต่อต้านม็อบกลุ่มนี้อย่างเด็ดขาดอ๋อ มึงให้กูซาบซึ้งใช่ไหม ได้เดี๋ยวกูซาบซึ้งให้มึงดู นี่คือคนที่ออกตัวว่าเคยเป็นอดีต ประธาน หมู่บ้านเสื้อแดงนะ ก็ อี พี นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคุณนะ เดี๋ยวขอตัวไปซาบซึ้งก่อน